สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Membership ของ Lucene มีทั้งหมด สาม ระดับ แต่ละระดับจะมีของพิเศษมาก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 เป็นของตัวเองเลยนะคะ และก็ถ้ายิ่งระดับสูงขึ้น ก็จะได้รับของที่ดียิ่งขึ้นไปอีก มาสนับสนุนกันเยอะๆนะ ว้า
โอ้ว้าโอ้ยเสียง
<laughs> โอ้ย ว้า
ว้า
สวัสดีค่ะทุกคนฮาจิเมะโชตึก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 อายุสิอีนี่อายุสิอีนี่ ลูเซเนะโตโมชิมัสว้า เป็นไงบ้างทุกคน
เย่
โอ้คุณร้อยสี่สิบเฮ้ยเขากลับมาพันแปดสิบแล้วเห็นไหม
เออ
เออ เอ๊ะแชททับกันเหรอเดี๋ยวนะ ทำไม
เอ๊ะนานี้
แชททับกัน
นานี้
แชทมาทับกัน
ทำไมอ่ะโรชิเตะ
ว่ากันได้
โอ้ว้า
ว้า
ตึกตึก ตึกตึก H O K U H O K U โห
ฮ่าฮ่า
คือตัวโบชิบะ
<laughs>
ก็แค่อยากลองบ้างอะไรบ้าง
ว้าโอ้ยน่ารัก
โอ้คุณเหรอ
เออ ก็ดูน่ารัก H O K U S O K U
<laughs> มีพยางค์ไม่ครบเราก็ต้องทำจังหวะให้มันดูครบ <laughs>
คอแตกตั้งแต่เมื่อวานเขาเขาว่างั้นแนวครูจริงป่ะ
เฮ้ยบ้าไม่จริงเมื่อวานทำอะไรลืมไปแล้ว <laughs>
นี่คุณนี่คุณลืมความความพยายามของพวกเราเหรอ
<laughs>
นี่คุณลืมความพยายามของพวกเราเหรอ
ไม่ลืมความพยายามไม่ลืมความพยายามแต่ไม่ลืมความหัวร้อนแน่ๆ
โอ้ my god
<laughs> เฮ้ย สวัสดีค่ะ Lucene ทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> ตื่นเต้นมากเลย
ทั้ง ทั้งชาวนอนดึกที่แวะมาแล้วก็ Lucene เจ้าประจำของเน่เองแล้วก็พลพลคนดูหวยนะคะที่จะแวะมาเฉพาะไลฟ์ดูหวยข้องเน่เท่านั้น
เย <laughs> ชอบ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 ความชอบความตั้งมั่นนี้ประทับใจ ใช่ ต้องดูไลฟ์ลูกหวย
เอาไว้ นิมเนอร์ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
นิมเนอร์ตื่นเต้นนิมเนอร์ซื้อเปล่า
อีดิเยอ ตอนแรกเว้ยลูลู
ว่า
พวกครูว่ากะจะไปซื้อแล้วเว้ยแล้วครูก็แบบว่าอุ๊ยไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องไปซื้อสักสามชุดมาลุ้นด้วยเพราะครูจะตื่นเร็วก็คือเมื่อคืนก็คือนั่งเล่นตัวตีดกับสาวๆไปจนตีสี่
เออ
แล้วก็ รู้ตัวอีกทีก็คือตื่นมาสิบโมงมองดูนาฬิกาแล้วก็มองเพดานเสร็จแล้วก็พูดกับตัวเองว่าไม่ไปแล้ว <laughs> แล้วก็ตื่นอีกทีคือเที่ยง
โอ้ยขอบคุณคุณคริสซี่แฮมเมอร์สำหรับสามสิบบาทนะคะถ้าเธอเมื่อวานทะเลาะกับหนอนเหรอ
เอ๊ะ <laughs> ใครทะเลาะกับหนอนไม่มี หนอนน่ารักขอดูหนอนหน่อยครับ
<laughs> หนอนเล็กเกินมองไม่เห็นอ่ะ ใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ
เออใช่เมื่อวานหนอนเล็กเกินมองไม่เห็นเลยต้องเดินไปใกล้ๆเลยตาเป็นอย่างนี้เออ หนอนอยู่นะนะอย่างนั้น
อ่า <laughs>
อืม
ยังดีที่ตื่นมาทันไลฟ์นะโฮคู แน่
ใช่ใช่ใช่
เออถือว่าเป็นบุญแล้วแหละจริงสุดยอด
ใช่จริงเพราะฉะนั้นวันนี้บุญใช้ไปหมดแล้วตอนลุ้นก็
<laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
แค่แค่ตื่นได้ทันไลฟ์นี้ก็คือใช้บุญหมดแล้ว
ขอร้อง
นั่นแหละไม่เป็นไรเอาคุณจะช่วยลุ้นเนี่ยสองเลขสองเลข
สองเลขนะคะ ก็คือมันมีดังนี้ทุกคน
อืม
หกหกสามหนึ่งเก้าหก เป็นใบเดี่ยวนะคะ แต่ว่า เก้าหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ย เป็นใบคู่
เออ
เพราะฉะนั้น สิบสอง ล้านด้วยทุกคน
มา เฮ้ยต้องมาแล้วป่ะสิบสองล้าน
คูณสองเท่า พี่โฮคุสูงเกินเหมือนแม่ลูกเลย
ต้องมาแล้ว
ก็โฮคุเขาสูงอ่ะ
อ่า
อ่า
จริงๆแล้วจริงๆแล้วจะบอกว่าความลับของของละของลูลูวันนี้ก็คือยืนบนลังส้ม จริง
นี่ขนาดยืนแล้วนะ เอ้ย คุณเลดบลูขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตาทุตาทุพนมมือตาทุ
<laughs> สาธุ
ตาทุ
สาธุ สิบสองล้านต้องมาสิบสองล้านเมื่อไหร่ลูลูจะไปเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงปิ้งย่างพูดเองด้วยนะไม่ได้บอก
ใช่ ไอ้ไม่เออมันไม่ใช่แค่นั้นก็คือเลี้ยงปิ้งย่างก็คือเลี้ยงเลี้ยงพี่ทีมยืดทั้งสตูแล้วก็ทีเนี้ยให้สาวๆคนละหมื่น
โอ้ย
เอ้ ย
ได้ สิบสองล้านต้องมาแล้วป่ะ
เออสิบสองล้านมันต้องมาแล้วป่ะ
สิบสองล้านต้องมาแล้วป่ะ มาเลยมาดิครับ
ให้พี่นา support แล้วนะทั้งคู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้ว
<laughs>
ล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่ห้าตั้งที่หลักสิบค่ะ
อ๋อไม่ใช่เขากำลังแบบว่า โอ้ยตั้งหาที่ตั้ง หาที่ตั้งแหละขนของ เออ
กำลังขนของอยู่
เขาขนของอยู่ เขาคงคิดว่างวดเนี้ยจะเก่งอะไรไว้ เก่งเลขไหนไว้
เออ ไม่รู้ทำไมแต่ทุกครั้งที่โอคุโอคุไม่ค่อยได้ซื้อหวยหรอกนะแต่ทุกครั้งที่ซื้อโอคุจะซื้อเก้าหนึ่ง ด้วยความอะไรก็ไม่รู้นะครั้งที่แล้วที่โอคุซื้อเก้าหนึ่งอ่ะมันออกหนึ่งเก้า
เอ้ย
โอคุเลยแบบว่าไม่ กรีดร้อง ไม่นะ
ไม่มีไม่มีแบบว่าสลับเลขให้ด้วยนะ
นั่นดิใช่โอคุได้แบบว่า <laughs> ทำไมกันนะ
สวัสดีคุณชาไฟครับเฮงเฮงเฮงสาธุสาธุ
สาธุค่ะสาธุ
เดี๋ยวไม่ซื้อเลขกลับเหรอครับ
นั่นสิ จริง ๆ แล้วเราควรจะกลับเลขใช่ไหม สมมติว่าเขาเขาเก็งมาแบบว่า เอ้ย มันต้องเป็นหนึ่งแปด เราต้องแบบซื้อหนึ่งแปดกับแปดหนึ่งอย่างนี้ป่ะ ใช่ไหม
ก็ใช่แต่ว่าประเด็นก็คือถ้าไม่ถูกก็คือแตกคู่นะ
ใช่
โดนมานักต่อนักแล้วก็แบบว่าซื้อ มันจะมีหลายงวดเลย ซื้อเลขกลับอย่างดีเลย ไม่ออก เก่งมาก เก่งมาก แล้วที่งวดที่ฉันไม่ได้ซื้ออ่ะ
เก่งมาก
งวดที่ฉันลืมซื้อเลขกลับ แล้วก็งวดที่มันไม่มีเลขกลับของมันขายอ่ะ มันดันออกเลขที่มันกลับเว้ยเออ
<laughs> ไม่เป็นไรนะ งั้นแสดงว่าที่เราสองคนมาอยู่ด้วยกันนี่ไม่ได้ทำให้ดวงมันดีขึ้น
<laughs>
<laughs> พี่ทิพย์ยอด นี่คือคอนเทนต์เหรอคะ ก็ได้ โอ้
เห็น
ลูลูโอ้เขาอยากถามว่าทุกครั้งที่ลูลูเลือกซื้ออะลูลูเก่งยังไงหรอ เลข
อุ้ยสสัญชาตญาณ
เครื่องหมายตัวหนอนขีดล่างเครื่องหมายตัวหนอน
<laughs> ของคุณได้ยินที่สิริอ่านเมื่อกี้ปะ
ไม่ได้ยินน่ะ อ่านว่าอะไรหรอ
มี